อันนี้แตกยากกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้หลุดปุ๊บปะปุ๊บปะ หน้าเหล็ก ถ้าว่าไม่ใช่เหล็กก็ดูดติด แต่มันเป็นดินผสมคล้ายดิน มันเป็นแร่ชนิดไหน นั่นน่ะแตกออกมาแล้ว แตกออกมาแล้วเป็นผงดำๆเหมือนถ่านเลย แต่มีเหล็กเป็นเม็ดเป็นเม็ดด้วย เหล็กเป็นแว่นเป็นเหมือนแหวน น่ะดิน ดำปึ๊ดเลย เหมือนถ่านแต่มัน ดูดติด เดินดูดติดหมดเลยดินดำๆเนี่ย ว่าเป็นดินก็ดูดติด ว่าเป็นเหล็กก็เหมือนดินนะ อันที่สอง อันแรกกองนี้อันแรก ว่าดินก็ไม่ใช่ ว่าเหล็กก็ไม่เชิงอ๋อ ไม่รู้เป็นเหล็กหรือดิน แต่ว่าดินก็ดูดติดหมดนะ บดให้มันละเอียดลงให้มันแตก ไม่ได้เอาไปร่อน นี่ บดละเอียดแล้ว เอาดินหรือเหล็กดูกันเอาเอง ผมก็ยังงงเลย คนตัดยังงงเลยเนี่ย ตัวถ่วงแมคโคร